สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนมะยงชิดครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีการดูแลในส่วนของมะยงชิดอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวหน่อยครับ
จันแรมฉัดกั้นจ้า
อ่าพี่จันแรมพี่จันแรมตรงนี้มะยงชิดเนาะ
จ้า
เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยจ้า
อ่าสวนมะยงชิดของพี่นี่ทั้งหมดกี่ต้นครับ
เจ็ดสิบต้นจ้า
เจ็ดสิบต้น
จ้า
นะครับอายุเท่าไหร่ละมะยงชิด
เจ็ดปีจ้ะปลูกมาเจ็ดปีแล้ว
อ่านะครับเมื่อกี้ผมเดินดูเที่ยวชมนะครับบอกได้เลยว่าดกสวยงามมากครับนะฮะ แทบจะมีเขาเรียกมีความดกทุกต้นเลยเนาะ
ทุกต้นเลยจ้ะปีนี้ติดทุกต้นเลยติด
มันแตกต่างจากทุกปีไหม
แตกต่างมากจ้ะเพราะว่าทุกปีไม่ติดครบทุกต้นจ้ะ
อืมนะครับ
ปีนี้มีทุกต้นเลย
อ่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะฉีดโพธีไปค่ะ
นี่ฉีดฉีดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ฉีดฉีดตั้งแต่เดือนสิงหาจ้ะประมาณยี่สิบวันฉีดครั้งหนึ่งสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งจนมาถึง ออกช่อนี่แหละจ้ะ
อืม
ต้องหยุดอ่า
อืม ฉีดไปประมาณกี่ครั้งเนี่ยประมาณ
หกหกครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งเลยจ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะประมาณเนี้ย
อ่า ทุกครั้งที่เราฉีดเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงต้นยังไงบ้าง
ต้นสมบูรณ์จ้ะ ต้นสมบูรณ์ดีแล้วเขาก็เตรียมตัว
อืม
ได้ดีแหละเพราะว่า
อืม
ใบดำอะไรเงี้ยมันเตรียมออกช่อดีที่สุดอ่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วก็ออกมาให้เราเห็นอย่างนี้เลย
อ่าจ้ะ
อ่าช่วยบอกเราหน่อยว่าลูกความสมบูรณ์มันเป็นยังไงนี่นี่นี่ฮะ
ก็ดู สมบูรณ์ดีจ้าออกเป็นพวงๆเนี่ยเป็นกระโจมกระโจมเลย
อืม
ผิวพรรณสวยจ้ะ
ครับอืมนะครับก็ถูกใจแล้วแหละ
จ้ะ ถูกใจมาก
อ้าวเจ็ดสิบต้นเนี่ยหมดโฟทีไปกี่ซอง
หมดไปสองซอง
อืมหมดไปสองซองเนาะ
จ้ะ
นะครับความรู้สึกเราในการเอาโฟทีมาฉีดพ่นเนี่ยนะครับ มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรลดต้นทุน
จ้ะ
นะครับได้ไหม
ได้
ได้ผลผลิตก็มา
อ่า มาจ้ะผลผลิตก็มาของก็ดีจ้ะ
อืม อืมอย่างนี้ใช้ต่อไปไหมครับ
อ่า ใช้จ้ะ
แน่นอนเนาะใช้ต่อไปแน่นอน
จ้าใช้ต่อแน่นอน
อ่า
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือรอเก็บผลผลิตอีกอีกอีกประมาณกี่วันกี่เดือน
แล้ว ประมาณ ประมาณสักวันที่สิบเนี่ยคงจะได้แล้วเพราะมันเรื่อยๆหมดแล้วอ่ะ
อืม
มันก็สุกไวนะจ้ะ
ครับ
สุกไว
ปีก่อนๆไม่เป็นแบบนี้เนาะ
ไม่เป็นไม่เป็นจ้ะ
มันเป็นยังไงปีก่อน
มัน มันออกไม่เยอะไงมันออกไม่เต็มที่ไง
อืม ครับ
อ่าอันนี้เขาเต็มที่แล้วปีนี้
อืม
จ้ะแต่อยู่ที่ว่ามันจะติดหรือไม่ติดอะไรแค่นี้แต่ก็ขอให้ออกช่ออ่ะ
นะ อืม
คืออยากให้ออกช่ออย่างเดียวอ่ะอืม
อืมอืมนะครับ
จ้ะ แต่ได้ผลดีมาก
โอเค
ที่ตอนออกช่อเนี่ยได้ผลดีมาก
ครับ
จ้ะ
โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจจากการเอามาฉีดพ่น
จ้า ประทับ จ้า
ในส่วนของมะยงชิดอ่าแล้วก็ใช้ต่อไปแน่นอนเนาะ
จ้าจ้า แน่นอน
โอเค
จ้า
นะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณคุณป้า มากเลยครับ เปิดสวนมะยงชิดให้เราได้เยี่ยมชมนะครับ
จ้ะ
อ่า ถามสุดท้ายเลยครับมะยงชิดอันนี้พันธุ์อะไร
พันทูลเก้าจ้ะ
พันธุ์ทูนเก้าเนาะ
จ้ะพันทูลเก้ามะยมชิดพันทูลเก้า
รสชาติความโดดเด่นมันเป็นยังไงพันธุ์นี้
กรอบหวานจ้ะ
อ่ากรอบหวานเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะได้กินแน่ๆอ่าอีกอีกไม่นานนี้เองครับ
ไม่นานเลยจ้ะ
อ่านั้นวันนี้ผมณัฐพงษ์วันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
จ้า